เกื้อเดียวมีเรื่องที่เดียวอึดอัดอะแต่ถ้าเดียวบอกเกื้อเรื่องเนี้ยเกื้อห้ามบอกใครนะแม้แต่เฮเหลียนก็ห้ามบอก
โอเค
คือหลังจากงานแต่งของเกื้อเดียวกับเฮียก็ไม่ได้
จริงเหรอวะไอเดียวทำไมวะไม่ชอบไม่อยากทำหรือว่าเฮียอี้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศเหรอ
เปล่ามันไม่ใช่แบบนั้นคือเดียวเขินเฮียก็เลยปฏิเสธเฮียไปหลายครั้งและอีกอย่างเฮียก็ไม่ค่อยกลับมานอนที่บ้านเลยอะหลังจากที่มันกันแล้วอะ
แล้วเฮียเขาไปนอนที่ไหนวะ
คอนโดอะ
แต่กูว่าเฮียอี้เขาคงมีเหตุผลของเขาแหละแต่ก็นะไม่มีสักนิดเลยเหรอวะ
เดียวเลยอยากถามเกื้อว่าที่เฮียเขาเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเฮียเขาไม่ได้รักเดียวแล้วหรือเปล่าอ่ะ
มึงอย่าคิดมากดิยังไงเฮียอี้เขายังรักมึงอยู่แล้วเขาจะไม่รักมึงได้ยังไงเอางี้ถ้ามึงอึดอัดมึงจะย้ายไปอยู่ข้างนอกก็ได้ไปอยู่บ้านรับกูไงแต่กูว่ามึงอ่ะควรจะคุยกับเฮียอี้ก่อนนะเคลียร์กันให้ชัดไปเลยว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกันแน่
เดียวไม่กล้าเกื้อเดียวกลัวคำตอบอะถ้าเกิดเฮียบอกว่าไม่รักแล้วที่อยู่ด้วยกันเพราะว่าเฮียแค่ต้องรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับป๊าแล้วเดียวจะทำไงต่อไปอะตลอดชีวิตเดียวไม่เคยมีแผน บี เลยอะเดียวคิดแต่ว่าจะต้องแต่งงานกับเฮียแล้วถ้าเกิดไม่ได้แต่งขึ้นมาจริงๆหรือแต่งแล้วมันแย่ลงไปกว่านี้เดียวจะทำไงอะ
มึงชีวิตมึงยังไงก็เป็นของมึงเฮียอี้หรือพ่อไม่ใช่เจ้าของชีวิตมึงต้องหาทางอยู่มีความสุขด้วยตัวคนเดียวให้ได้ดิ
อยากเกิดใหม่เป็นวัวที่สวิตเซอร์แลนด์ว่ะ
มึงอย่าเพิ่งพูดเรื่องเกิดใหม่มึงเอาชาตินี้ก่อน มึงอ่ะเป็นคนเก่ง มีความสามารถทั้งหลายอย่าง เรียนก็เก่ง เทควันโดมึงก็เก่ง มันต้องมีสักอย่างสิวะ ที่มึงทำแล้วมึงจะมีความสุขอะ
เดียวอยากจะหาที่ทางของตัวเองบนโลกใบนี้ให้เจอแบบเกื้อบ้างอะ แต่บางทีเดียวก็น้อยใจแม่นะ ทำไมตั้งชื่อเดียวว่าคนเดียว แล้วแม่ก็จากไป พ่อก็แต่งงานใหม่อีก ชื่อคนเดียวนี่มันเหมือนคำสาปเลยเนาะ ต้องอยู่คนเดียว ต้องเหงาคนเดียว
มึงยังมีกูนะ
อืม ขอบคุณมากนะเกื้อ เดี๋ยวรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ ถ้าฉันจำเป็นต้องดื้อกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดื้อกับเธอได้ไหม ขอสักสนนะ baby I'm not a boy you know me จะดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้นสัญญา ดื้อกับเธอทุกวันดื้อกับเธอเท่านั้น ดื้อ กับเธอได้ยัง